ครูตื่นเต้นกับเป้าหมายตลอด 8 เดือนค่ะ แต่หลายคนค่ะ 3 วันเลิกตื่นเต้นแล้วครูไม่เคยเลยค่ะ ครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เป็นคนแรกของโลกที่บอกคุณว่า ยิ่งตื่นเต้นด้านดี ยิ่งพลิกชีวิตค่ะ ยิ่งคุณตื่นเต้นด้านดี คุณยิ่งพลิกชีวิตเร็วสุดๆค่ะ นอกจากแน่แน่วในผลลัพธ์แล้ว คุณต้องตื่นเต้นกับเป้าหมายค่ะ บางคนไม่ได้ตื่นเต้นแต่มันกลายเป็นกดดันน่ะ มันกลายเป็นแบบกูต้องเอาให้ได้กูต้องเอาให้ได้ ไม่ต้องเอาให้ได้ รู้แต่ว่ามันได้ชัวร์มันได้ง่ายมันเป็นไปได้ฉันเบิกบานเช็คตัวเองค่ะครูสิตาค่ะในวันที่ประสบความสำเร็จ เรามัวแต่สนุกและรักในสิ่งที่ทำจนมันสำเร็จไปแล้วแบบไม่รู้ตัว เข้าใจความหมายที่ครูพูดไหม ครูไม่เคยรอให้วันพรุ่งนี้ไม่พอค่ะ ครูอนุญาตให้ตัวเองทำมันไปเลยค่ะ และไม่ได้กดดันกับเป้าหมายค่ะ รู้สึกว่ามันได้แบบแช่แป้งนอนมา เพราะครูรู้ว่าความตื่นเต้นด้านดีมันจะพลิกชีวิตเรา